อานิสงส์ถวายผ้าป่า อุปเพวะกตปุญญัสสะ พลัง อุปชีวันติ เต ทิพเพนะสุเขนะ โมทะยันติ อเนกชาติ วาระนี้จักได้แสดงอาสามิกทานา นิสังสกทา พัลนาอานิสงส์ถวายผ้าบังสกุลแก่พุทธบริษัททั้งหลาย ผู้มีศรัทธาเจตนาเป็นมหากุศล หวังยกตนให้พ้นจากเองแก่งสันดานคือทุกขชาติชราทุกข์ มรณะทุกข์ จึงได้ชักชวนกันมาก่อสร้างกองการกุศล ที่บำเพ็ญทานและรักษาศีลเป็นต้น เพราะในมนุษย์โลกนี้เป็นสถานยานกลางที่ทำการค้าหากำไร คือก่อสร้างสิ่งกองการกุศลส่วนโลกอื่นๆนอกจากมนุษย์โลกนี้ มีเทวโลกและยมโลกเป็นต้น ไม่มีตลาดค้าขายกำไรเลยเป็นสถานที่นั่งกินนอนกิน กำไรที่ได้กระทำไว้แล้วในมนุษย์โลกนี้ เพราะฉะนั้นหมู่มนุษย์ที่เกิดมาบนพื้นพิภพนี้ ล้วนแต่เกิดมาหวังจะทำกุศลคือค้าขายหากำไรด้วยกันทั้งนั้น แต่เกิดมาแล้วหมู่อวิชชาปิดบังเสียจึงไม่มีวิชาความรู้แจ้งว่า สิ่งใดเป็นสินค้าที่บริสุทธิ์สิ่งใดเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายของอัตตะ คือการหมุนเวียนเปลี่ยนภาวะของสัตว์ให้ได้รับผลของกรรมดีและชั่วที่กระทำไว้แล้วนั้นโดยยุติธรรม พ่อค้าที่จะค้าขายของบริสุทธิ์ได้ต้องเป็นผู้ประกอบไปด้วยกุศลมูลคือรากเหง้าของความฉลาดสามประการและตั้งอยู่ในสุจริตอีกสามอย่าง จึงจะค้าขายหากำไรในทางที่ดีเป็นบุญนิธิได้ ถ้าพ่อค้าคนใดตั้งอยู่ในอกุศลมูลหรือรากเหง้าของความโง่เขลาสามอย่าง และทุจริตอีกสามประการแล้วผู้นั้นต้องค้าขายของเถื่อนทุจริตผิดกฎหมายของอัตตะ กลายเป็นผู้สั่งสมปาปะนิธิ คือบ่อของบาป หรือคุ้มของความชั่วบุคคลทั้งสองประเภทนี้ทำการค้าขายคือบุญกรรมอยู่ตลอดชีพแล้ว เมื่อทำลายขันธ์ลงไป ย่อมได้เสวยผลกรรมที่ตนกระทำไว้นั้น ผู้ค้าขายของไม่บริสุทธิ์ คือประพฤติควายอกุศลทุจริตจะต้องไปสู่ทุคติ คืออบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้น เสวยผลปาปะนิธิ บ่อของความชั่ว ทุกข์ยากลำบากกายใจ เช่นเดียวกับบุคคลผู้ค้าขายของไม่บริสุทธิ์ ผิดกฎหมายของบ้านเมือง มีสุราและฝิ่นเถื่อนเป็นอาทิ จะต้องถูกส่งเข้าห้องขังหรือทำโทษทรมานใช้หนี้ความผิดจนหมดสิ้น จึงจะออกจากสถานที่กันดารนั้นมาสู่ความอิสรภาพได้อีก แม้บุคคลผู้ประพฤติผิดกฎหมายของอัตตะก็เช่นเดียวกัน ส่วนบุคคลผู้ค้าขายของบริสุทธิ์ คือประพฤติสุจริตไม่ฝ่าฝืนกฎหมายของอัตตะ จะต้องไปสุคติโลก สวรรค์เสวยกำไรของกรรมดี คือบุญนิธิที่ตนสร้างสมไว้แล้วในมนุษย์โลก นอกจากบุญกุศลสุจริตแล้ว จะไม่มีสิ่งอื่นที่นำหมู่สัตว์ให้ไปอุบัติในเทวโลกเลย เพราะเทวโลกไม่มีการทำร้ายไถนาค้าขายเลี้ยงชีพ หมู่ทวยเทพย่อมเป็นอยู่ด้วยบุญนิธิทั้งนั้น สมด้วยวจนะประพันธ์คาถาที่ยกไว้เบื้องต้นว่า ปุพเพวะ กตปุญญัสสะพลัง อุปชีวันติเต เทพเจ้าทั้งหลายย่อมดำรงชีพสำราญอาศัยผลแห่งบุญที่ตนได้ก่อสร้างไว้แล้วในกาลก่อน มิได้เลี้ยงชีพด้วยความเพียร มีการไถ่ว่านและค้าขายเป็นต้น ดังมนุษย์นิกร เอวังทิพเพนะสุเขนะโมทะยันติ อเนกชาติ หมู่เทพทั้งหลายย่อมอภิรมย์ด้วยทิพสุข โดยประการต่างๆ ด้วยประการฉนี้ ทานิสราธิบดีพึงทราบว่า สวรรค์เทวโลกเป็นที่เสวยสุขพิเศษโดยนิยมดังกล่าวมานี้ อันสัตว์จะพึงได้เป็นสัมปรายีผล แม้ด้วยกุศลจริยาคือทานและศีลนั้นคือกุศลทาน และศีลอันเป็นกามาภจรธรรม มีวิบากสามารถนำสัตว์ผู้บำเพ็ญให้ไปบังเกิดในกามาภจรสวรรค์ หกชั้นในชั้นใดชั้นหนึ่งตามฐานานุรูป ที่สัตว์ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วเมื่อท่านทั้งหลายทราบแจ้งชัดในความเป็นอยู่แห่งเทวโลกเช่นนี้แล้วจึงเป็นผู้ไม่ประมาทรีบเร่งขวนขวาย กระทำการกุศลเสียแต่ในบัดนี้เมื่อถึงมรณะสมัย จะได้ไม่เดือดร้อนเสียใจว่า บุญกุศลสิ่งใดตนก็ยังไม่ได้กระทำไว้ ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ยินดีตายเพราะบุญนิธิคือเสบียงสำหรับบริโภคในปรโลก อันท่านทั้งหลาย สร้างสมไว้มากพอแก่ความต้องการแล้วก็ และวันนี้ได้ทำอาสามิกทานคือทอดผ้าป่าหรือผ้าบังสกุลจีวรอุทิศเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาทานชนิดนี้สมเด็จพระมหามุนีตรัสสรรเสริญว่า มีมหานิสังสผลยิ่งใหญ่ไพศาลเพราะฉะนั้นมหาชนจึงนิยมยินดีประพฤติตามเยี่ยงอย่าง นางชาลินีเทพธิดาที่ถวายผ้าบังสกุลให้เป็นทานแก่พระอนุรุทธะเถระเจ้า เหล่าเทพธิดาและมนุษย์ ตลอดพระอริยเจ้าทั้งหลายนิยมยินดีสองสาธุการซึ่งอาสามิกทาน เพราะอาสามิกทานนี้เป็นบุญนิธิสามารถอำนวยวิบากผลให้ประสบสุขสมบัติสามประการ คือสมบัติของมนุษย์ด้วยสมบัติอันบุคคลพึงรื่นรมในเทวโลกด้วย